ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
ไม่มีใครรู้เจ้าบ่าวมีลูกมีเมียแล้ว ญาติเจ้าสาวยันทุกคนไม่รู้ เจ้าบ่าวมีครอบครัวแล้ว กรณีเหตุการณ์ที่ภรรยานั้นได้บุกไปงานแต่งงานของสามี ที่เป็นข้าราชการตำรวจได้แอบไปแต่งงานกับหญิงสาวคนใหม่ ซึ่งเหตุเกิดที่จังหวัดชัยนาทค่ะ โดยภรรยาคนนี้ได้เดินทางไปงานแต่งพร้อมกับแม่ของสามี ซึ่งได้มีการไลฟ์สดโชว์ทะเบียนสมรส แล้วเดินบุกเข้าไปในงานขณะที่สามีกับสาวคนใหม่กำลังถ่ายรูปและรดน้ำสังกันอยู่ที่หน้าบ้าน ซึ่งญาติทุกคนกำลังพูดคุยกันอย่างตึงเครียดแม่ของเจ้าสาว ยืนคุยโทรศัพท์น้ำตาไหลญาติคนหนึ่งเดินเข้ามา หาทีมข่าวช่องวันพร้อมเปิดเผย ทุกคนในครอบครัวอยู่ในอาการเครียดเป็นอย่างมากจับต้นชนปลายไม่ถูก และยังเสียใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น ขอยืนยันว่าทางเจ้าสาวและญาติของเจ้าสาวทุกคน ไม่รู้มาก่อนว่าเจ้าบ่าวมีครอบครัวแล้ว ตอนนี้ทางญาติกำลังปรึกษากันเพื่อหาหนทางออกของปัญหานี้ โดยย้ำว่าบางประเด็นที่ฝั่งภรรยาหลวงพูดออกไปไม่เป็นความจริง และคนในโลกโซเชียลหลายคนก็เข้าใจผิด หากเจ้าสาวพร้อมเมื่อไหร่จะออกมาชี้แจงรายละเอียดอีกครั้ง ทั้งนี้นักข่าวพยายามโทรหา10ตำรวจตรีคนนี้หลายครั้ง ปรากฏว่าเจ้าตัวยังไม่ยอมรับสายทีม ขณะที่เพื่อนร่วมงานของเจ้าสาวเปิดเผยรู้สึกสงสารเพื่อนเป็นอย่างมาก หลังจากที่เกิดเหตุการณ์ได้โทรศัพท์ไปสอบถาม เจ้าตัวอยู่ในอาการเครียดอย่างหนัก ไม่คิดว่าจะเจอเรื่องแบบนี้และไม่ฟันธงว่าเพื่อนของเธอนั้นท้องก่อนแต่งหรือเปล่า ขณะที่แม่ค้าอีกคนเปิดเผยตนเองเห็น10ตำรวจตรีคนนี้ มารับมาส่งวัดที่เจ้าสาวเป็นประจำ ทั้งเช้าและเย็นทั้งคู่แสดงออกเหมือนคนรักกันทั่วไป ยอมรับว่ายังรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น นั่นเองล่ะค่ะ